สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาแจก ID บ้านกันค่ะทุกคน เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นน่ารักน่ารักนะคะทุกคน โอเค อันนี้เป็นบ้านหลังแรกที่เราจะมาแจกกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะทุกคน คือน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้ก็คือบริเวณโถงหน้าบ้านนะคะทุกคน ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีต้นไม้ด้วย แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ ไปดูด้านในกันเลย อันนี้คือด้านในบ้านนะคะทุกคน มีเป็นโซฟานะคะ แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย ถ้าทุกคนงงกับมุมกล้องเราขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านบนกันเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับห้องนอนเลยนะคะทุกคน จะมีเป็นโต๊ะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นพวกเสื้อผ้า แล้วก็มีเตียงนอนด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะให้เราสอนทำเตียงนอนแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็เม้นต์กันมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำก็คือน่ารักมากๆเลย นี่ประมาณนี้เลยนะคะ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูระเบียงตรงนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือระเบียงนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือบ้านหลังที่2นะคะ ที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะทุกคน เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ อันนี้เข้ามาตรงนี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านจะมีเป็นดอกไม้นะคะ มีเป็นต้นไม้ด้วยนะคะ นี่พื้นที่โล่งๆตรงนี้เนี่ยสามารถมาจอดรถได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยนะคะ ภายในบ้านก็คือน่ารักมากๆเลยทุกคน นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะ นี่ห้องครัวก็จะมีอันนี้อยู่นะคะ ประมาณนี้เลย น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ก็คือสามารถนั่งดูทีวีได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนคือสวยมากๆเลย นี่ นาฬิกาน่ารักมากทุกคนดูดิ ไอเดียดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถมาดูกันได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมี 2 ID นะคะทุกคน นี่เป็น ID รวมนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไอเดียดีมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาสร้างตามเขาได้เลยนะทุกคน เพราะว่าแบบบางทีเราก็เวลาเราสร้างเราก็เอาไอเดียมาจากของคนอื่นบ้างนะคะ อันนี้เป็นภายในนะคะทุกคน นี่เป็นโซฟานะคะทุกคน โซฟาก็คือน่ารักมาก ประมาณนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ครัวก็คือใหญ่มาก มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันบ้างนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดนั่งเล่นนะคะ นั่งดูทีวีอะไรแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกแล้วนะคะ ห้องน้ำชั้น2นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนอีกห้องนึงนะ น่ารักมากเลย แล้วก็ตรงนี้มีเป็นระเบียงยื่นออกไปด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแจก ID บ้านของเรานะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ